สมัยเป็นมนุษย์ ถ้าทำความดีได้ ก่อนจะนอนให้ภาวนาพุทโธก่อน จิตจะได้ชิน ต่อไปนี้ขอเธอทั้งหลายจงตั้งใจว่า จากเวลานี้เป็นต้นไป ถ้าเธอพ้นจากสถานที่นี้ เธอจะเป็นเทวดาหรือนางฟ้า ผู้หญิงจะเป็นนางฟ้า ผู้ชายจะเป็นเทวดา จะมีวิมานอยู่ แต่ว่าพวกเธอถึงแม้จะเป็นนางฟ้า เป็นเทวดาก็ตาม มีความสุข ไม่มีความทุกข์ ไม่ยากแค้นเหมือนความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์นี่มีการงานทุกอย่าง ประกอบอาชีพต่างๆ มีความเหน็ดเหนื่อย ถ้าพลั้งเผลอไป ต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ตัวเองแก่ลงไปทุกวัน ไม่ได้คิด คิดว่าชีวิตมันจะไม่ตายลืมความตายเป็นความประมาท ฉะนั้น ต่อแต่นี้ไปขอเธอทั้งหลาย ในเมื่อไปเป็นเทวดาหรือนางฟ้าแล้ว จงคิดว่า ความเป็นเทวดาหรือความเป็นนางฟ้าจะไม่เป็นตลอดกาล นั่นก็หมายความว่า เมื่อถึงวาระจะต้องจุติไปเกิดใหม่ ถ้าต้องจุติ เธอดูนู่นนรก ท่านก็ชี้ให้ดูนรกเป็นลาน แสงเพลิงสว่างมาก ยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตา ว่านรกทุกขุม เธอจะต้องตก ฉะนั้นควรจะหาทางหนีนรกไว้ คือ นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ว่าการเป็นเทวดา เป็นนางฟ้า ไม่ช้ามันก็ต้องตาย ถ้าตายแล้ว บาปเก่าของเราที่มีอยู่ เราทำความดีเล็กน้อยแต่ทำบาปมาก บาปจะพาลงนรก ทีนี้เราก็หาทางหนีนรก ขึ้นชื่อว่าบาป ไม่สามารถมีใครลบล้างได้ ต้องหาทางหนี วิธีหนีก็คือว่า 1. ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า 2. ยอมรับนับถือพระธรรมแล้วปฏิบัติตาม 3. ยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ที่นำเอาพระธรรมเทศนามาสอนเรา นึกไว้ทั้งสามอย่างนี้ครบ กิจการงานใดๆ เทวดานางฟ้าไม่มี มีเวลาว่างเสมอ ให้นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ไว้ หลังจากนั้นจงรักษาศีล5 ศีล10 ศีล227 อธิษฐานตามชอบใจ ให้ตั้งใจคิดว่าเราต้องเป็นเทวดานางฟ้าที่มีศีลมีธรรม เราจะไม่ละเมิดศีลทุกข้อ แต่ความจริงบนสวรรค์ก็ไม่มีปลาให้กิน เราจะเคารพทุกข้อ แต่ต่อไปโน้นนิพพาน ท่านก็ชี้มือขึ้นไปข้างบน เห็นสภาพของพระนิพพานใสแจ๋ว มีวิมานมากมาย มีพระอรหันต์เยอะ ต่างองค์ต่างอยู่กันเป็นสุข วิมานก็มีกันองค์ละหลัง ไม่ใช่หลังเดียวหลายคน องค์หนึ่งมีหนึ่งหลัง แต่บริเวณเนื้อที่กว้างมาก สว่างไสวมาก และท่านก็ถามพวกเขาว่า เธอต้องการไปนิพพานไหม นิพพานมีสภาพไม่เคลื่อน หมายความว่าถ้าเธอจะอยู่ที่นั่นตลอดกาลตลอดสมัย ไม่มีการตาย ไม่มีการจุติ เขาบอกเขาพอใจ หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ตรัสว่า ฉันเทศเพียงเท่านี้พอแล้ว ขอย้อนอีกครั้งหนึ่งว่า ทุกองค์ที่เป็นเทวดาเป็นนางฟ้า จงคิดว่าวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องจุติหรือตาย ถ้าตายแล้ว ก่อนที่จะตายมองภาพนรกไว้ว่า พวกที่เป็นทะเลเพลิงอยู่นั่น เราจะต้องลงนรกแต่ละขุม ทุกคนต้องลงหมดทั้ง8ขุม และบริวารอีกคนละ32ขุม หลังจากนั้นต้องมาเป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน มาเป็นคนก็เป็นคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บมาก มีทุกขเวทนามาก เป็นคนยากจน ไม่มีความดี เราตั้งใจคิดว่าขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์ก็ดี เป็นเทวดาหรือนางฟ้าก็ดี เราไม่ต้องการอีก เราต้องการจุดเดียวคือพระนิพพาน เพราะว่าจิตใจนึกถึงพระพุทธเจ้าได้ พระธรรม พระอริยสงฆ์ได้ และปฏิบัติตาม พวกเขาก็ทำได้ ในเมื่อเขาบอกว่าทำได้ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า เทศฉันจบแล้ว เธอไปที่ของเธอได้แล้ว หลังจากนั้นพวกเขาก็กราบ เมื่อกราบครั้งที่3เสร็จ เขาไปกราบอาตมา พวกนี้มีสภาพไม่ใช่คน ทีแรกก็นุ่งกางเกงบ้าง นุ่งสรงบ้าง พอกราบครั้งที่3กลายเป็นเทวดา เป็นนางฟ้าทั้งหมด มีเครื่องประดับสวยสดงดงาม มีแก้วทั่วทั้งองค์ และต่างคนต่างก็ไปวิมานของตน พวกเราก็นั่งดูว่าเธอจะไปไหน เห็นต่างคนต่างเข้าวิมานมีความสุข นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็กลับ อาตมาก็ลาพระยาโยมกลับ ฉะนั้นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนที่ทำบุญแล้ว จงอย่าประมาทว่าวันนี้เราได้ทำบุญและอีก7 วันทำบาป อย่างนี้เราลงนรกแน่ และเพื่อเป็นการป้องกันนรก ก่อนจะหลับให้ภาวนาเสียก่อน ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าที่เราเคารพ ตั้งใจนึกถึงพระสงฆ์ที่เราเคารพ หลังจากนั้นก็ใช้คำภาวนาพุทโธก็ได้ อะไรก็ได้ตามใจชอบจนกว่าจะหลับ ถ้าทำอย่างนี้ได้ทุกคน ก่อนจะตาย จิตจะไม่หลงตาย หมายความว่าจะไม่ลืมความดี จิตจะทรงกุศลไว้ แม้ว่าป่วยหนัก ตอนป่วยจะมีอาการดิ้นทุรนทุรายมาก ลืมไปบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะจิตมีสภาพจำ ให้ตั้งใจไว้จุดเดียวว่าเราจะไปนิพพาน พยายามทำทุกวันนะ ทุกคืนก่อนหลับ คิดว่าตายแล้วเราจะไปนิพพาน ตื่นมาใหม่ๆ คิดว่าถ้าเราจะตายไปวันนี้เราจะไปนิพพาน คิดเพียงเท่านี้ และก็ทำการงานต่อไป จิตมันมีสภาพจำ ถ้าทำได้อย่างนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย คน30คนนี้ท่านทั้งหลาย ดีกว่าเขา เพราะทุกคนที่นั่งอยู่นี่ ไม่มีมิจฉาทิฏฐิ มีแต่สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบและบุญกุศลก็ได้ทำแล้ว ภาวนาก็ได้ทำแล้ว ตั้งใจไว้อย่างนี้โดยเฉพาะ ในที่สุดเมื่อท่านจะหลับจิตเมื่อไรก็ไปนิพพานเมื่อนั้น เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เสียงมันก็ไม่ดี ลิ้นมันก็แข็ง แต่วันนี้พอมีร่างกายสบายเล็กน้อยก็ลงมาเทศน์ ต่อไปนี้ก็ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจนึกถึงความดีที่เราทำแล้วว่า เราเคยใส่บาตร ถ้าไม่มีพระมาบิณฑบาต ก็เอาสตางค์ใส่กระป๋อง 25 สตางค์ก็ได้ 50 สตางค์ก็ได้ บาทหนึ่งก็ได้ หลายบาทก็ได้ตามฐานะ และก่อนจะหลับให้นึกถึงบุญที่เราเคยทำ ตั้งใจคิดว่า หลังจากนี้ถ้าตายไปแล้วเราจะไปนิพพาน